ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ สวัสดีครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉတႆး สวัสดีพี่น้องไทยใหญ่และพี่น้องไทยทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้หน้าผมอาจจะมืดหน่อยเนาะ เพราะว่าอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ ไฟดับนะครับ ตอนนี้ท่าขี้เหล็กนะ ไฟดับ ไม่รู้ว่าดับที่ในหมู่บ้านผมเองหรือว่าทั้งเมืองนะครับ ทั้งเมืองท่าขี้เหล็กหรือว่าแค่ในหมู่บ้านผมเอง ผมยังไม่รู้เลยนะว่าไฟดับที่ไหนบ้างตอนนี้ หลังจากเมื่อกี้ฝนตกรุนแรงมาก เมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ก็คือ เขาเรียกอะไรอะ เมื่อกี้มืดฝนนะครับ มืดฝนตอน 10 นาฬิกา แล้วก็แดดออก แดดออกแล้วไงอีก แล้วก็อีกทีนะครับ ก็คือ มืดฝนแล้วก็แดดออก แล้วก็อีกทีนะครับ แล้วก็มืดฝนอีกรอบหนึ่ง คราวนี้มืดนะครับ มืด มืดเหมือนแยกฝั่งได้แหละ นี่ตอนกลางคืนนะ ไม่ใช่ตอนเช้านะ มืดมากเลยครับ แล้วก็ฝนตก ฝนตกประมาณ 14 นาฬิกา ฝนตกแล้วใช่ไหมครับ ก็ฝนตกหยุดแล้วก็ เอ้ย ฝนตกหยุดไม่ใช่ ฝนตกแล้วลูกเห็บตกครับ ลูกเห็บตก ประมาณแป๊บเดียวนะ ประมาณไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ในช่วงนี้ลูกเห็บตกนะ ที่ในท่าขี้เหล็กอะ แปลกนะครับ ในช่วงนี้ตกสองครั้งละ ในปีนี้ตกสองครั้งแล้วนะผม ลูกเห็บนะ ไม่รู้เห็นหน้าผมนะ ผมใช้กล้องหลังเนี่ย ก็ตกสองครั้งแล้วนะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะในท่าขี้เหล็ก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันรัฐฉานท่าขี้เหล็กด้วยนะครับ นี่ก็มาลงให้ดูกันนะครับผม มา อันนี้ก็คือสภาพอากาศในห้องผมเอง จะมีไมค์ด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อกี้ฝนตกเนี่ยครับ อันนี้ก็คือมันยังมืดอยู่นะ อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง ฟ้าร้องอยู่ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านผมนะ แล้วก็เมื่อกี้มืดทางนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันสว่างไปละนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดู ใช้มือถือไงตอนเนี้ย ใช้มือถือถ่าย นี่ครับ คุณผู้ชมดู เนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนตอนแดดออกปกติแล้วตอนเนี้ย แต่เมื่อกี้อะตรงเนี้ยมือสั่นหน่อยนึง เมื่อกี้อะตรงเนี้ยมืด มืดตึ๊บเลยครับ โอ้โห แยกฝั่งได้เลยว่า เฮ้ย ทางนี้ตอนกลางวันนะ ตอนกลางคืนนะ ทางเนี้ยตอนกลางวันนะ นะครับคุณผู้ชม ก็คือตอนนี้แตกต่างมาก ตอนนี้สว่างนะครับผม ท้องฟ้าโคตรสว่าง แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ฝนตกอยู่หรือเปล่า ฝนตกอยู่นะครับ ฝนตกอยู่ โอ้ กล้องมีย้อนแสง โอเค โอเค กล้อง เมื่อกี้กล้องเป็นไรอะ เนี่ยก็คือบรรยากาศตอนนี้นะครับ ฝนตกอยู่นะคุณผู้ชม ฝนตกอยู่นะ ก็ประมาณนี้ก็มาเล่าคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็จะไปหาพี่เหมยเมืองยองรัฐฉานนะครับ ก็ไม่มีโอกาสไปสักที เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามีการบ้านนะครับ นี่ผมจะให้ดูสมุดนะ นี่ครับ หลังจากเรียนออนไลน์ปิดเทอมใช่ไหมครับ ปิดเทอมเหมือนไม่ได้ปิดเทอมเลย อันนี้คือสมุด แล้วก็บนผ้าห่มนะครับ ตอนแรกผมก็จะไว้บนนี่แหละ บนเครื่องแฟนทอมนี่แหละ ไม่เห็นเนาะ เออ เห็นละ เครื่องแฟนทอมนี่แหละ แต่ว่าตอนเมื่อกี้ผมเขียนไง ผมก็เอาไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้เขียนเมื่อกี้ แล้วก็ที่ไม่เขียนก็มาไว้บนผ้าห่มนี่ครับ ดูดิครับ หนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม รวมนิยาย พัดโท เยอะอยู่นะครับ การบ้านผมนะ นี่ก็คือไมค์นะ ไมค์ที่ผมใช้ไลฟ์สดนะครับ อ่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องนะครับ ตอนนี้หยุดตกไปแล้ว หยุดตกไปแล้ว แต่ว่าตกนิดๆอยู่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดไปด้วยนะครับ ตอนนี้เด็กฝึกหัดทำยูทูบเบอร์ที่ท่าขี้เหล็กรัฐฉานนะครับ เด็ก เขาเรียกว่าเด็กเพิ่งทำยูทูบเบอร์นะครับ ที่ในช่องวันรัฐฉานท่าขี้เหล็ก ผมอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะ อยู่จังหวัดเดียวกับพี่เหมยเมืองยอง แต่ว่าจะไปหาพี่เหมยที่ร้านก็บอกพี่เหมยไปละ แต่จะไปเมื่อไหร่ก็ไม่มีโอกาสไป เพราะว่าไม่ว่างนะครับผม ไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงตอนเย็นหรือว่าตอนไหนไม่รู้ ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟดูก่อน เนี่ยคือสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดนะ ไม่มา ไม่ใช่ว่าผม ไอ้วัน ไอ้แกล้งเหรอ ไฟไม่มาจริงเหรอ จริงนะครับคุณผู้ชม จริงนะครับ ไฟไม่มา ไฟดับนะครับ ก็ฝากนะครับผม ไม่รู้คลิปเนี่ยจะลงตอนเย็นหรือเปล่า พี่เหมยติดตามผมด้วยก็ขอขอบคุณนะครับ ที่พี่เหมยกดติดตามผมนะครับ ขอบคุณครับนะ พี่เหมยก็เป็นพี่เหมย เขาทำยูทูบเบอร์มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามเขาก็หลักหมื่นแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่เหมยสู้ๆเหมือนกัน เพราะว่าวันนั้นที่ผมไปลงที่สตึกจิตานะครับผม ที่วัดสันทราย ท่าขี้เหล็กรัฐฉาน พี่เหมยก็มาคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เหมยก็สู้ๆเหมือนกันนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับ ก็โอเค คลิปจะได้ลงตอนเย็นแน่นอนนะครับผม ก็ฝากบอกพี่เหมยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่านัดว่าจะไปแล้ว แต่ว่าไม่ไป ไม่ใช่นะครับ ก็คือไม่ว่างจริงๆนะครับ เพราะการบ้านเยอะนะครับผม ถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปหาที่ร้านนะครับผม โอเค ก็อยากไปกินอยู่นะ อยากไปลองอยู่ว่าข้าวซอย น้ำจ่างเมืองยอง พี่เหมยเขาลงคลิปอยู่ ข้าวซอยน้ำจ่างเมืองยองมันเป็นอย่างไง ผมยังไม่เคยได้กินเลย เดี๋ยวผมจะไปลองที่ร้านพี่เหมยนี่แหละนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปลองอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะไปลองอยู่นะ เดี๋ยวจะไปลองอยู่ เดี๋ยวจะไปลองทานดูว่า เอ้ย มันอร่อยหรือเปล่า หรือว่ายังไง เดี๋ยวจะไปลองอยู่นะครับ วันนี้ผมจะให้ดูสตูดิโอผมคร่าวๆนะครับผม ก็คือที่ผมจัดรายการก็ผมก็จะมีเนี่ยครับผม ผมจัดรายการไลฟ์สดนะผมในช่องใน Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่า สาววันหนุ่มไตนะครับผม ช่อง เอ้ย YouTube นั้นนะผม เอ้ย YouTube ไม่ใช่ Facebook นั้น ผมก็จะเอาลงอยู่นะผม เอ้ย ไลฟ์อยู่นะผม ก็ทุกวันเลยนะ หยุดแค่เสาร์นะครับผม ถ้าว่างก็วันเสาร์ก็จะไลฟ์อยู่นะ เออ นะครับผม ก็อุปกรณ์ไลฟ์สดผมก็ไลฟ์สดเกี่ยวกับเพลงนี่แหละนะครับผม มันจะรายการวิทยุนะครับผม อันนี้มันต้องมีเครื่องแฟนทอม เพราะตอนนี้ผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ไง ถ้าไม่มีเครื่องนี้ก็ใช้งานไม่ได้ แล้วก็เนี่ยผมปลั๊กไฟสามตา เอาไว้ต่อกับเครื่องแฟนทอมตัวนี้นะครับผม มันเป็นเราเตอร์นะ นี่ แล้วก็นี่ครับ ถ้ามีปลั๊กไฟอย่างนี้ก็ได้นะผม หรือไม่ก็จะไปต่อตรงนู้นโดยตรงก็ได้ แต่ว่าสายเครื่องแฟนทอมมันไม่ยาวไง ก็เลยต่อปลั๊กพ่วงมาก็แล้วกัน แล้วก็ไมค์นะผม ไมค์นะ ไมโครโฟนนะผม ไมโครโฟน BM 800 นะ ก็นี่นะผม ก็คือไมโครโฟน BM 800 นะผม ซื้อมาราคา 899 นะ รวมขาตั้งด้วยนะ นี่ขาตั้งนะผม ขาตั้งไมค์นะ แล้วก็รวมเครื่องแฟนทอมด้วยนะผม ก็ราคา 899 ก็ของผมก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผม มือถืออีกเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้คือเครื่องเก่าผม ผมจะเอาไว้ไลฟ์สดนะ แล้วก็แอปที่ใช้ไลฟ์นะผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ตอนนี้ไฟไม่มีไง ผมก็เลยนะ เอ้ย ดูผ่านมือถือไม่ถนัดไง ผมก็เลยทำไลฟ์ให้ดูไม่ได้นะครับผม ไฟไม่มี ไฟดับ เนี่ยผม แอปที่ผมใช้นี่คือ J2 Prime นะ รุ่นความจำน้อยมากนะผม ตอนนี้ก็ใช้ A12 ก็ความจำ 128 ตอนนี้เหลืออีก 100 กว่า แอปตัวนี้ครับผม Camera File Lite นะผม ตอนนี้ผมกำลังใช้ตัวทดลองอยู่นะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็กำลังใช้แอปทดลอง 1 เดือน มันจะ 1 เดือนผมต้องจ่ายไง ราคา 200 กว่า เดือน 200 กว่า ถ้าถามว่าโอเคหรือเปล่า ก็โอเคนะผม ก็โอเคนะ แอปตัวนี้นะผม นี่ครับผม แอป Camera File Lite นะผม นะ ประมาณนี้ แล้วก็ มี หูฟังนะผมหูฟังถ้าเป็นแบบหูฟังมีไมค์ก็ถือว่าดี รายการถ้าเราจัดจริงๆเสียงเพลงมันจะได้เข้าชัดนะผม แต่อยากเป็นหูฟังครอบหูแบบนี้ก็ได้แต่มันไม่มีไมค์เสียงมันก็อาจจะไม่ดังเพลงอาจจะไม่ดังก็แบบไหนก็ได้นะผม แต่ให้ชัดๆจริงๆก็ใช้หูฟังสมาร์ทท็อปเนี่ยมันจะมีไมค์ด้วยนะผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ อีกหนึ่งอย่าง ก็คือขาตั้งจะเอายาวแค่ไหนก็ได้นะครับผม แต่ให้มันเท่ากับที่ระดับที่เรานั่ง แล้วก็ให้เราปรับแบบเนี้ยปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาอย่างเงี้ยมันจะมีตัวล็อกอยู่นะผมแบบนี้ก็ถือว่าขาตั้งตัวนี้ดีนะผม ก็ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะซื้อมาให้นะผม ประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวจะตั้งชื่อว่า อะไรนะ พูดเรื่องนะผมพูดเรื่องไฟดับ ตั้งชื่อไงนะ ไฟดับเนาะไฟดับ ก็บวกรีวิวห้องไปด้วยบวกรีวิวห้องสตูดิโอไปด้วยนะผมขาตั้งตัวนี้นะสุดยอดอยู่นะ เขาไม่ได้จ่าย เป็นของอันนี้หรือเปล่าวะไม่รู้นะ ไม่มีกล่องนะผม โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไปด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่หมวยพึงยองที่มาติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายไปแล้วผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่อง วันรัฐฉานท่าขี้เหล็กด้วยผมบ๊ายบายไปแล้วผมสวัสดีครับ อ๋ออีกหนึ่งอย่างครับผมก็คือ พัดลมนะครับผมพัดลม อากาศร้อนถ้าเราจะจัดจริงๆถ้าอากาศร้อนอ่ะ มันจะทำให้ใจคนร้อนใช่ไหมก็คือดับร้อนก็คือใช้พัดลมนะผม ใช้พัดลมด้วยนะ รับรองใจคุณก็เย็น ห้องคุณก็เย็นด้วยแล้วก็อารมณ์คุณก็เย็นด้วยโอเคไปแล้วผมบ๊ายบาย ไปจริงละ อ๋อคุณผู้ชมลืมไปเขามีวิดีโออยู่วิดีโอหนึ่งนะครับผม วิดีโอหนึ่งรอบสองวิดีโอที่ผม เอาลง Facebook ไปเดี๋ยวผมจะเอามาแทรกในวิดีโอนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอามาแทรกวิดีโอในวิดีโอนี้ด้วยนะผมก็คือเดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวผมจะให้ดู วิดีโอตอนบรรยากาศตอนที่มืดฝนด้วยนะผมเพราะผมได้ถ่ายอยู่ผมเอาลงเฟซไงเดี๋ยวผมจะเอามาลง YouTube ด้วยลืมไปมันมีอยู่ในตัวเครื่องไปแล้วผมไปจริงๆละ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่นะครับคุณผู้ชมดูนะครับโอ้โหอากาศ โอ้โหโคตรมืดเลยอ่ะคุณผู้ชม ดูในกล้องมันรู้สึกว่าไม่ค่อยมืดใช่ไหมแต่ชีวิตจริงมืดนะครับดูครับ ผมซูมให้ดูนั่นเนี่ย ดูเดี๋ยวครับ ดู ทางนี้สว่าง ทางนี้สว่างอยู่ ทางนี้สว่างอยู่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ แต่ก็มืดแล้วนะ เมื่อกี้ไม่มืด เมื่อกี้มืดไม่ถึงตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มืดถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือตรงอีกฝั่งเนาะ อีกฟากหนึ่งนะ ผู้ชมดูดิครับ นี่ โห ฟ้าร้องแล้วครับผู้ชม อันนี้ทาง Facebook นะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวรายการอาจจะ วันนี้ไม่มีรายการเนาะ วันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ ดูดิครับ ปัดติโท เมื่อกี้มืดมาจากทางนี้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งมาถึงตรงนี้อ่ะ ตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ โอ้โห โคตรเร็วอ่ะคุณผู้ชม เราจะมารอดู เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่า เฮ้ย ฝนจะตก หรือว่ามันจะสว่างไปเองนะครับ เรามารอดูกัน อันนี้นานๆนะครับ นานๆมืดทีเนาะ เป็นแบบเนี้ย ที่มืดแบบเนี้ย คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม มันน่าจะได้ยินเสียงว่าฟ้า อันนี้นานๆมืดทีนะครับคุณผู้ชม ขอไม่ถ่ายบ้านคนอื่นนะ มันล่วงสิทธิของคนอื่น ดูดิครับ ปฏิโท เมื่อกี้กูก่อกำเนิดนะครับ ก่อกำเนิดเกิดจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เริ่มมืดตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้ฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้ฝั่งนี้เหมือนตอนกลางคืนเลยอะ น่ากลัวนะครับคุณผู้ชม นี่ผมจะให้ดู มันจะย้อนแสงไหมนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้เหมือนย้อนแสง ชึบ นี่ดูครับ โอเค มันย้อนแสงให้อยู่ เนี่ย นี่คือมืดจริงๆนะ ในกล้องรู้สึกว่าไม่ค่อยมืดใช่ไหมครับ แต่ที่จริงมืดกว่านี้นะ โอ้โห อันนี้ปีที่แล้วก็มืดแบบนี้นะครับ มืดแบบนี้นี่ปีหนึ่งจะมืดหนึ่งครั้งนะ ปฏิโท ปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่โรงเรียนนะ แต่ปีนี้ผมอยู่บ้านไง โควิดด้วย ก็ยังไม่เปิดเทอมด้วยครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ น่ากลัวนะครับ คุณผู้ชมว่าน่ากลัวไหม อันนี้บรรยากาศที่ท่าขี้เหล็กนะ ท่าขี้เหล็กรัฐฉานนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้ว เมื่อกี้ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะ เมื่อกี้นะผม ตอนแรกนะผมมืด ตอนแรกตอนเช้าแดดออก ตอนกลางวัน ลมมาแล้วครับ ลมมาแล้วคุณผู้ชม ผมจะเล่าให้ฟังนะ ตอนประมาณ ตอนเช้าเลยอะ ตอนเช้าเลยบรรยากาศจะ เขาเรียกอะไรนะ บรรยากาศแดดจะออกนะครับ แดดจะออกแล้วก็มันก็มามืดอีกครั้งหนึ่งประมาณ 9 เอ้ย 10 โมง 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกามืดแล้วนะครับ แดดกลับมาออกนะครับ กลับมาออก เมื่อกี้ไม่มืดเท่านี้นะ เมื่อกี้มืดแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็แดดก็กลับมาออก แดดออกแล้วก็มืดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มืดอีกหนึ่งครั้งก็คือครั้งนี้แหละครับ มืดมาก เฮ้ย น่ากลัวคุณผู้ชม น่ากลัวไหม โอ้โห ประเทศไทยที่บ้านใครมืดแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ บอกผมหน่อยนะ มีใครมืดมืดเหมือนบ้านผมไหม ในกล้องรู้สึกว่า เอ้ย มันปกติเนี่ยว่าสวรรค์มันไม่ค่อยมืดนะ ไม่ใช่ครับ ในกล้องมันมีย้อนแสงให้ ที่จริงอ่ะมืดกว่านี้อีกนะ เฮ้ย เสียงฟ้าร้องมาจากต้นกำเนิดนะครับ ทางนู้นเนาะ ทางนู้นมาจากต้นกำเนิดนะ เขาเรียกอะไรนะ มันเริ่มร้องที่ฟ้าเริ่มมืดอ่ะ โอเค ก็ถือว่ามืดอยู่นะคุณผู้ชม ผมจะอธิบายยังไงให้คุณผู้ชมดีอะ ตอนแรกอ่ะ มันตอนแรกไม่ใช่ดิ ในกล้องอ่ะมันไม่ค่อยมืด ที่จริงมันมืด คุณผู้ชม มันมืดมืดมืดมาก มาถึงตรงนี้แล้วนะคุณผู้ชม มาถึงตรงบนหัวผมแล้วนะ ตอนนี้มันมืดมาก มาถึงบนหัวผมแล้วอ่ะ น่ากลัวนะครับคุณผู้ชม ในท่าขี้เหล็กนะ บ้านใครมืดแบบนี้บ้างครับ เฮ้ย น่ากลัวอยู่นะคุณผู้ชม น่ากลัวอยู่นะ นี่ ทางนี้สว่าง โอเค ทางนี้สว่างนะครับ ทางนี้สว่างอยู่ เดี๋ยวมันจะไปทางนู้นนะ ฝนมืดทางเนี้ยมันจะไปทางนู้น ทางนี้มันจะไปทางนู้น ตอนนี้มันมืดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ดู ปะติโท มืดมากแล้วคุณผู้ชม เราจะรอดูสักพักนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือบนหัวผมนะ ตรงเนี้ย ตรงนี้คือบนหัวผม ณ จุดที่ผมยืนอยู่ ผมจะไม่ให้เห็นบ้านคนอื่น มันก็อาจจะเห็นนิดนึง แต่ไม่เห็นข้างในบ้านเนี่ย ถือว่าได้อยู่ ไม่เป็นไร ไม่ล่วงเกินสิทธิของคนอื่น ดูดิครับบรรยากาศนะ ตอนนี้ น่ากลัวมากเลยนะ น่ากลัวมากเลยครับ โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวโคตรๆ น่ากลัวนะครับ
เขาส่งมาว่าพี่มี
โอเค มีคนส่งเมสเสจมานะครับ ดูดิครับ โอ้โห น่ากลัวคุณผู้ชม อันนี้ผมสวรรค์หนุ่มไตนะครับ สวรรค์หนุ่มไต ไหนขอพูดภาษาไทยอย่างนิดนึงนะครับ อ๋อค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၶႃႈၸတ်းလၢႆးၵၢၼ်ၾင်းၽဵင်းတႆး သူၼ်းသၢႆၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢတ်ႇၸႃႇႁူႉၸၵ်းၵၼ်ယူႇပၢင်ၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อันนี้ตอนนี้นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้เนี่ยครับเนาะ ก็คือบรรยากาศฝนตก เดี๋ยวค่ะ ดีเล่าเรื่องไปนิดนึง อีกนึงเนี่ยครับเนาะ ก็คือตอนแรกนะครับเนาะ ตื่นเจ๊ามาแดดออกค่ะ แดดเขียงค่ะ วันนี้แดดเขียง แดดเขียงคึดทนค่ะ แล้วก็ตอนประมาณ 10 โมงเนาะ ตอนประมาณ 10 นาฬิกาไทย ฝนเริ่มมืดแล้วค่ะ เริ่มมืด แต่อ่ำมืดเต้านี้นะ อ่ำมืดเต้านี้ค่ะ แล้วก็มืดประมาณ 10 กว่านาทีอยู่ค่ะ แล้วก็แดดปอขึ้นมาออกขึ้น แดดปอขึ้นมาออกขึ้นเอาให้เจอแทง แดดปอขึ้นมาออกขึ้นเอาก็ให้เจอแทง ก็คือแดดออกขึ้นแล้ว แล้วมันก็ปอกมามืดแถมปองค่ะ ตอนประมาณบ่ายโมง แต่เหลือเนี่ยบ่ายโมง บ่ายโมงของไทยเนาะ บ่ายโมงไทยค่ะ เริ่มมืด คราวนี้ค่ะ ปอกนี้ค่ะ มืด มืดแต๊มืดนะ ต้นกำเนิดมันนี่มืดต้องหลังเฮือนเฮาคาค่ะ มืดต้องหลังเฮือนเฮาคานี่เป็นปัญหา ป๊อดเหนือค่ะเนาะ ป๊อดเหนือ ไผนี่ป๊อดเหนือ ไผนี่ป๊อดเหนือเนาะ ไผนี่ป๊อดใต้เนาะ ไผนี่ตก ป๊อด อ๋อ ไผนี่ป๊อดตก แจ้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นป๊อดเหนือ นี่ครับ ต้นกำเนิดมันนี่ออกมาตี้นี่ค่ะ มันนี่มืดตี้นี่ แต่แล้วนี่อำปอมืดแล้วนะ ป้อปี้น้อง ถ้าใครใค่หันมืดๆ ตี้นี่นี่ โพสต์ไว้ในเฟซอยู่ค่ะ โพสต์ไว้ในเฟซอยู่ค่ะ ใครใค่หันก็กัดด้วยเลยค่ะเนาะ แต่แล้วเนี่ย เมื่อไกลนี่มืดตี้นี่ครับ มืดเหมือนอันตี้ป๊อดกลางคืนกำเดียวค่ะ มืดเหมือนกลางคืนเลย มืดเหมือนกลางคืนเลยป้อปี้น้อง แล้วก็แต่แล้วก็มันมาค่ะ มาถึงตี้เนี้ยค่ะ มาถึงตี้เนี้ยค่ะ ป้อปี้น้อง ถึงตี้หัวค่ะ แล้วก็มาถึงตี้เนี้ยค่ะ เมื่อกี้นี่ไผนี่มันสว่างนะ มันแลงนะ แต่แล้วมันมาถึงเนี้ยค่ะ มาถึงตี้เนี้ยค่ะ ฝนเนี่ยค่ะเนาะ ฝนตกค่ะ ฝนตก มันมืดฝน แต่ฝนอำตกเตอะ เดี๋ยวเอามือบังไว้ก่อน เดี๋ยวลมมันจะเข้านะ ป้อปี้น้องนะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะเนาะ บรรยากาศตอนนี้ค่ะเนาะ แต่แล้วก็เริ่มมืดมันมา ตั้งมืดนี่มืดอยู่ค่ะ แต่มันมาถึงหัวค่ะแล้ว แต่ว่าถ้าตัวจีนี้เนี่ยอำฮู้ว่า เอ้ย มันมืดแต๊ ก็กล้องมันอำย้อนแสงเหรอ ป้อปี้น้อง กล้องมันอำจับเงียบเสียงเหอะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ เนี่ย มืดถึงเนี่ยค่ะ มืดแต๊นะคะเนาะ ในกล้องมันอาจจะฮู้สึกว่ามันมืด แต่ตอนเดียวนี่มืดแต๊ค่ะ กันในห้องค่ะก่อน ตัวในห้องค่ะ กำค่ะเนาะ อ่ะ มาอยู่ในห้องดีกว่า ปลอดภัยที่สุดค่ะ เดี๋ยวเนี่ย ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ฝนเริ่มตกครับพี่น้อง ครับผม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้นะ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เนาะครับ พี่น้องครับ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ พี่น้อง อำฮู้มันတေတူၵ်းႁႅင်းဢႃႈ တေတူၵ်းဝႃႈ ဝႃႈဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။ ႁႃႉ တေပႂ်ႉတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁတ်းၵႂႃႇႁႅင်းယဝ်ႉၶႃႈ ၽႃႈႁွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႃႈႁွင်ႈတီႈၵူဝ်ၶႃႈ။ เม็ดฝนတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ သဵင်မဵတ်ႉမိူၼ်မဵတ်ႉယႂ်ႇယူႇၶႃႈ။ เม็ดฝนเหมือนเม็ดใหญ่อยู่ ၽူၼ်ၼႃႇ မႃးႁဵပ်းဢႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ။ ၽူၼ်ၼႃႇ မႃးႁဵပ်းဢႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ တႄႇတေႃႈၼႆႉ ႁူႉသိုၵ်းဝႃႈ မိူၼ်လႆႈယိၼ်းသဵင်ယဝ်ႉၶႃႈ၊ လႆႈယိၼ်းသဵင်ယဝ်ႉ။ တႄႇဢမ်ႇႁူႉပဵၼ်ၽူၼ်ၼႃႇ မႃးႁဵပ်းဢႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ၽႃႉမႅပ်ႈၶႃႈ ၽႃႉမႅပ်ႈ ၽႃႉမႅပ်ႈ ၽႃႉမႅပ်ႈ။ ၵမ်းတူၺ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၽူၼ်ၼႃႇ မႃးႁဵပ်းဢႃႈ ၵမ်းတူၺ်းၵွၼ်ႇ။
ၵမ်းဢမ်ႇလႆႈ မၼ်းဢမ်ႇတူၵ်းသႂ်ႇမိုဝ်းၶႃႈ။ ဢၢတ်ႇၸပဵၼ်ၽူၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ เดี๋ยวၶႃႈတေႃႇႁူၾင်းၵွၼ်ႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ဢမ်ႇလႆႈယိၼ်း။ ဢူဝ်ႈ တူၵ်းၸႂ်မူတ်း။ เดี๋ยวၶႃႈ ပိၵ်ႉပတူၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ၽူၼ်တူၵ်းတႄႉတႄႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇလဵဝ်ၽူၼ်တူၵ်းၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႄႈ ပိတ်းပတူပွင်ႇၼႃႇ။ ဢမ်ႇပိုတ်ႇပတူပွင်ႇၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢူၺ်း ၼႆႉ တႄႇလဵဝ်ၼႆႉ ၽူၼ်တူၵ်းၶႃႈ ၽူၼ်တူၵ်းၶႃႈ ၽူၼ်တူၵ်းလူမ်းႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူၼ်တူၵ်းလူမ်းႁႅင်းၶႃႈ။ ၼႆႉ ပိုတ်ႇလီလူတ်ႉယဝ်ႉ။ ၽူၼ်တူၵ်းလူမ်းႁႅင်းၶႃႈ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉ။ တႄႇလဵဝ်ၼႆႉ ၽူၼ်တူၵ်းလူမ်းႁႅင်း တႄႇလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈဢိၵ်ႇ เดี๋ยว တူၺ်းၼႃႇလီႇၵမ်းၶႃႈ။ ၼႃႇလီႇ တူၺ်းထူဝ်းရသပ်းထႅင်ႈၶိုင်ႈ တူၺ်းၼႃႇလီႇၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၼႃႇလီႇမႃးၼႃႇ။ ၵေႃႈ ประมาณบ่าย 2 โมง 14 นาทีไทยเนาะ บ่าย 2 โมง 14 นาทีไทย ထၢမ်ၶျူဝ်း ၼႃႇလီႇၶိူင်ႈၼႆႉၶႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႃႇလီႇထႆးတႄႉတႄႉၶႃႈ။ เดี๋ยว ၵူတ်းႁူၾင်းၶႃႈ။ โอเค อ๋อ แสดงว่า ၼႃႇလီႇၼၼ်ႉ ဢေႃႈ ၼႃႇလီႇၼႆႉ ၼႃႈၸႃႇထိူင်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ပရမၢၼ်းၼႆႉၶႃႈ บรรยากาศ တေႃႈလဵဝ်ၼေႃႈ။ ပိုတ်ႇပတူပွင်ႇဢမ်ႇလႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပိုတ်ႇပတူပွင်ႇ လူမ်းမၼ်းႁႅင်းၶႃႈ တေႃႈလဵဝ် လူမ်းမၼ်းထိပ်ႇ လူမ်းမၼ်းထိပ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈၶႃႈ။ ၵေႃႈလႄႈ ပိတ်းပတူပွင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႈလဵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းငၢၼ်းၶႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၼႆႉ သဢူၵ်း တူၵ်းပုၼ်ႉ တူင်ႇ တီႈပုၼ်ႉႁႅင်ႈ တီႈပုၼ်ႉႁႅင်ႈသဢူၵ်း တီႈၼႆႈႁႅင်ႈသဢူၵ်း ဢူဝ်ႈ သဢူၵ်းလၢႆၶႃႈ ၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၶႃႈၶေႃၸူပ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၵႂႃႇပဵင်းထဝ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇ ပေႃးဝႃႈ บรรยากาศ ပေႃးလီယဝ်ႉ မိူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ เดี๋ยวၶႃႈတေလူင်းၶလိပ်ႉၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ မိူဝ်းၶႃႈ ပၢႆႉပၢႆး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ไปแล้วนะผม เมื่อกี้ลมแรงนะผม แล้วก็ฟ้าร้องด้วย น่ากลัว ไปแล้วผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ